สวัสดีครับ มาดูความคืบหน้าของเจ้า เอฟ ซี สี่ เจ เปลี่ยนหัวเมกานะครับ แต่ก่อนทำเป็นเคนครับ ทีนี้เปลี่ยนใจเป็นดัมครับ แต่รถโอนเรียบร้อยแล้วนะ แค่เปลี่ยนลักษณะนะครับ ตอนนี้รถเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียน เจ็ดพัน ป้ายทะเบียนสวยด้วย เจ็ดพัน ตอนนี้ก็ดัดฝาท้ายนะครับ ใส่เรียบร้อย ตรงเป๊ะ แล้วก็ใส่ ตอนนี้เรียบร้อย เอ้าไปไงมันคือผมมีสปริงคือบ้านคือเมียงเขา เต้โอ้เอาออกเต้ ผมมีประโยชน์เต้ เออใส่ ใส่ใส่เรียบร้อย อ่าใส่เรียบร้อยแล้ว สวยงาม นี่โอ้พยายามขึ้นดัดฝาท้ายแต่งามดีเถอะวะ เก็บ เก็บจับมับ แต่นี้ผมก็จะตัดไอ้นี่ออก ไอ้นี่ไม่สวยตัดออกเลย ตัดออกไหมใครจะไปใส่คอกเสริมวิ่งข้าวก็ค่อยไปทำใส่ไหมนี่มันขี้หลี ทำขี้หลีโพดโอ้ผสมกระบะ กระบะปีชาสมเด็จเนี่ยผมบอกเลยว่าหนาที่สุดเลย พวกพื้นพวกอะไรนี่หนามากนะ พื้นห้ามิลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับกระบะปีชา นี่ผมก็เพิ่มเติมก็ใส่เป็น อ่า บางคนเลดนะครับ นี่จะสีสวยๆเลยกะว่าจะไม่พ่นจะสีนะเนี่ย ถ้าไม่พ่นมันก็มีด่างๆเนาะ ให้ทุกคนดูไว้ก่อนนะใครที่ชอบคันนี้ เสียดายแต่ว่านี่ หรือจะไม่พ่นดี เนี่ยหรือจะไม่พ่นพ่นเฉพาะใต้ดำเนาะพ่นเฉพาะไอ้ใต้ใต้ดำนี่เนาะ อืม พ่นเฉพาะใต้ดำ เนี่ย สวยมากเลยแค่สีสวยกิ๊บเลย อันนี้ก็ใส่อันนี้เรียบร้อยอันนี้ก็เคาะออกให้เรียบร้อยนะครับเหลือโป๊ทำสี บางคนนี่ก็ใส่ ใส่สวยเลย สวยงาม ตัวนี้จะใส่เป็นล้ออะไร ให้ยายสีตกลงแล้วว่าจะทำเอาล้ออะไรมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่กระทะอะไรให้สักตัวหนึ่ง ตัดสินใจไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับกลัวมีปัญหา กลัวมีปัญหาหลายอย่างก็นี่ครับใส่เป็น ไอ้นี้เลย ใส่เป็นเกียร์ฝากโอ้เกียร์ฝากแพงมากรุ่นนี้สี่พันห้า อ่ะ ต่อเพลาเรียบร้อย ก็จะลองขึ้นดัมนะครับ ส่วนสายเกียร์ก็ แทบจะไม่ได้แปลงเลยก็ใส่ลักษณะเดิม ภายในมันสวยอยู่แล้วเป็นรถเก่านอกมันเป็นหัวเก่านอกครับหัวนี้ ภายในสวยอยู่แล้ว อ่า ล้างสักหน่อยก็สวยแล้วครับ ขาพวกนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะขาพวกนี้เต็มอยู่ไม่ ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าขาอันนี้เต็มเลยที่บ้าน เปลี่ยนขาใหม่ เอาแค่บานกระจกแต่ขาเปลี่ยนใหม่ อ่ะมันผุ เปลี่ยนใหม่เลย ขาเยอะแยะเฟ้อมากถ้าเป็นขาอันนี้ ข้อดีของหัวตัวนี้ก็คือ มันเป็นสายคันเร่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็พวกไมค์พวกความร้อนพวกวัดรอบจะขึ้นหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ใช่ของมันเร็วเป็นเป็นหัวปั๊มสาย นะพวกผมพวกนี้จะเอาออกซักล้างให้หมด เบาะมันสะอาดอยู่แล้วเอาเฉพาะนี่ซักล้าง ก็ตรงนี้ใส่ล้ออะไรเข้าไปตรงนี้เราก็ใส่บันไดลิง โค้งออกมาปุ๊บ สวยงาม นะครับ ถ้าไม่ติว่าล้อมันสั้นนะผมก็ไม่อยากจะทำรถดำเหมือนกันนะผมอยากจะทำรถเคนนะเพราะล้อมันสั้นเหลือเกินช่วงล้อมันเป็นช่วงดำนะ พอใส่เคนเข้าไปเคน <laughs> ปลายเคนมาอยู่นี่เลย ปลายเคนกายล้อ นี่มาอยู่นี่เลย ปลายมันอะ พอทีนี้วางของมันวางได้แค่นิดเดียวก็เลยเอา เอาออกซะ พ่อใหญ่มันไม่สวยว่ะ นี่ก็ตัดออกทำ slope slope แล้วก็จะใส่เหล็กเหล็กราง หน้าสามยาวไปแล้วก็ทำตัวใส่ป้ายทะเบียน เชสซีสวยมากครับคันนี้ สวย สวย เครื่องดีเครื่องสวย บอกเลยเครื่องนี้ทีเด็ด มีอะไรหล่นหรือเปล่า เอาวางก่อน ตบตัวยกหัวกัน ถ้าไม่ตบตัวยกหัวเดี๋ยวมันจะหนีบคอ เครื่องสวยมากครับ เครื่องเนี่ยไม่แท้อยู่ที่แสนห้าหมื่นโลนะ ไม่แท้ของเขา สวย เอส ซี สวย พวงมาลัย power นะครับลักษณะเดิม คือเราตอนเราซื้อหัวมาเราเอามาหมดเลยพวกแป๊บพวก ชุดพวงมาลัย power เอามาหมดเลย กระปุกน้ำมงน้ำมันเห็นไหมเอามาหมดเลย มันก็เลยสวยเหมือนเดิมเป๊ะ กระปุกก็จะไอ้ปั๊มก็จะใส่ตรงนี้ ที่ผมไป กรุงเทพไปเอาอะไรคันนี้เลยครับ สวย บอกเลยแจ่มแมวแน่นอน คันนี้ สวยงาม ทำแอร์ให้เรียบร้อย เพราะคอมแอร์มันมีนะคอมแอร์ ของเดิมมันก็เย็นอยู่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นคอมแอร์อยู่ฝั่งนี้ เดินวนไปวนมาอยู่นี่แหละ นี่คอมแอร์ สายแอร์ก็อยู่ที่เดิม คอมแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะคันนี้นะเครื่องสวยมากครับคันนี้ เครื่องสวย แต่สตาร์ทยังไม่ได้เพราะว่าแกยังไม่ต่อระบบใส่ จะใส่ยิงดัมเป็น พี ที โอ ปึ๊กเข้าไป ยิงน้ำ พี ที โอ ทำสีเข้าไป ตอนนี้งบเลยละ น่าจะเตลิดไป สี่สิบ เกือบสี่สิบกลางๆแล้วสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นี้ยังไม่รวมยางหลังอีกนะ ตอนนี้ยางหน้าเนี่ยเป็น แปดสองห้าขอบสิบหกนะ ยางหน้าแต่ยางหลังเป็น เจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดห้าศูนย์ นี่ยังไม่รวมงบยางหลังอีกสี่เส้นนะเนี่ยนะ งบยางหลังอีกสี่เส้น เดิมๆโอ้ ขายได้ไหมเนี่ยสี่สิบแปด โอ้เดี๋ยวผมว่าน่า น่าลุ้นก็น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะรถมันสวยจริง เดี๋ยวค่อยมาชมตัวจริงครับ เข้ารูปหมดทุกอย่างแล้วพ่อใหญ่จะดัดฝาท้ายเข้ารูปหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูท้ายเต็มๆนี่ครับท้ายเต็มๆใส่บังโคลนใส่ไฟท้าย อะไรเข้าไปผ้าบงผ้าใบเข้าไปก็จะสวยงาม กระบะสามเมตรเจ็ดสิบกว้างสองเมตรสิบสอง จะดูว่าจะทำสีหรือเปล่าเนี่ยถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากได้แบบไม่ทำสีแบบเดิมๆแบบนี้ก็ราคาก็จะคุยกันได้ครับ ราคาก็จะคุยลงลงได้อีกครับ เดี๋ยวให้ผมสรุปไอ้นี่กัน ใส่บังโคลนเหรียญให้สรุปเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ โอเค อูเต็มมับเลยอูพะไงบ่มีหม่องฟิวเลยมื้อนี้ รถแรงกะ มีปัญหา โอเคครับ รับโทรศัพท์ก่อน
แม่งคือเข้ามือในห้องหมอลำติดแล้ว